สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเพื่อนๆชาวยูทูบเลยสิทุกคนเลย เรามาดูงานพลุที่พัทยากันนะ <laughs> พอดีไปเจอน้องสาว
จะเอฟจะเอฟทำตาม
มา มาจะพอดีมาเจอน้องสาวนะคะ น้องสาวนะคะ น้องสาวเขาอีกจ้องหนึ่งรู้จักกันตั้งหลายเดือนแล้วแต่ไม่เคยเห็นหน้าเห็นตาสักที
ใช่ค่ะ
ชื่อน้องหิวกา น้องหิวคิ้วมงกุฎนะคะ
น้องหิวนะคะน้องหิวฝากด้วยนะคะ
น้องหิวหิวหิวค่ะ อะไรนะหิวเหรอหิวหิวหิว
หิวค่ะ น้องหิวค่ะ
น้องหิวค่ะฝากช่องฝากช่องน้องเขาด้วยนะคะทุกคน
อย่าลืมนะคะ ฝากด้วยนะคะ
อืม
กดเข้าไปดูได้นะคะ ช่องอิ๋วคิ้วมงกุฎค่ะ
เออเห็นไหมล่ะ
วันนี้ดีใจมากเลยค่ะ มาเจอพี่ที่น่ารักค่ะ พี่เป้ของเรา <laughs> เข้าไปดูพี่เป้ทีไรก็ยิ้มทุกทีค่ะ
นะคะ อีกคนนึงนะคะ คือว่ารู้ใช่ไหมก็คือใคร
เพื่อนสาวค่ะ
สาว
เพื่อนสาวค่ะ
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะอันดับแรกคืออย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกดกดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับช่องตาปู Channel แล้วก็ช่องของน้องเขาด้วยนะคะ
ชื่อช่อง
ชื่อช่องน้องหิวคิ้วมงกุฎจ้า น้องหิวคิ้วมงกุฎนะจ้านะจ้านะจ้ารู้จักกันนานแล้วน้องสาวจ้าน้องสาว นั่นคืออ่าแฟน
ตากล้องค่ะ
ตากล้องแฟนน้องเขาบอกตรงๆแหละแฟนน้องเขาค่ะ แฟนน้องเขาไอ้ตอนนี้ก็โสดนะคะอ่าโสดแต่ไม่ซิงค่ะหาผัวไม่ได้
โสดค่ะ
ผมก็โสดเหมือนกันครับ โสดตลอดกาล
โอ้ยหาผัวไม่ได้
โสดตลอดกาล
หาสามีไม่ได้ค่ะ ตอนนี้รับรับสมัครสามีอยู่นะคะ
แอดมาเลยค่ะแอดมาเลยค่ะ
add มาเลยนะคะ add มาเลยค่ะ คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ แล้วเราจะรู้ว่าสวรรค์หรือนรกมีจริงค่ะ
ฝากชื่อเบอร์โทรค่ะ
ฝากชื่อเบอร์โทรไว้นะ
เบอร์ห้องเลยค่ะ
เออ เสร็จสรรพแล้วก็มายกคอไปเลยค่ะ ตอนนี้รู้เรื่องเลยค่ะ
ค่ะ
โอเคนะคะนะคะนะคะ มาดูงานพลุพัทยายี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปดนี้นะคะเอาคุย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 สิคุยคุยคุย
เอาคุยคุยคุยเขิน
เอาคุยเลยคุยคุยคุย เขินอะไรล่ะคุยสิ
ดีใจค่ะ วันนี้มาเจอพี่เป้ที่แสนดีของเรานะคะ
อ่า
พี่เป้เป็นพี่ที่ดีค่ะ ให้คำแนะนำน้องตลอดค่ะ วันนี้มาดูงานพลุค่ะ <laughs> มีลิงด้วยค่ะ
ตัวเองจักจักรักอีกหนึ่งอ่ะ
เอาลิงค่ะวันนี้เอาลิงมาปล่อย
โอเค
เดี๋ยวจะพาไปชมพลุต่อนะคะคนเยอะมากเลยค่ะ
โอเค โอเค
คนเต็มชายหาดเลยค่ะ
เดี๋ยวเจอกันนะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งนะครับ ฝากช่องน้องเขาด้วยนะคะนะครับนะครับ น้องหิวคิ้วมงกุฎขาด sub ขาด sub เยอะมาก
เยอะค่ะขาดยังยังขาดเยอะค่ะ เมตตาเด็กตาดำๆด้วยนะคะ
<laughs>
เข้ามากดได้นะคะ ช่องอิ๋วคิ้วมงกุฎค่ะ อิ๋วคิ้วมงกุฎค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย